สวัสดีจ้าพี่ๆ วันนี้หลังบ้านจะมาเปิดกล่องของที่พี่อ้อยเพิ่นส่งมาให้หลังบ้านเนาะจ้า พี่อ้อยนี่อยู่จังหวัดกระบี่นะคะพี่ๆ แต่พี่กล่องนี่คือหลังบ้านเปิดให้ลูกเบิ่งแล้วเนาะจ้า สภาพก็คือบ่ได้แกะ ลูกอยากรู้ว่าอิหยังอยู่ข้างใน ก็จะมีของตามนี้นะจ้า พี่อ้อยนี่หลังบ้านอาจเจอกับพี่ตอนที่เฮาไปงานให้กำลังใจลุงอยู่ศาลมุกดาหารเนาะจ้ะ พี่มาจากกระบี่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆค่ะ ที่ได้รู้จัก นี่ค่ะ ชิ้นนี้ กระเป๋าชิ้นนี้เป็นระบุมาว่าให้พ่อใหญ่เนาะจ้า เป็นกระเป๋าคาดเอว กระเป๋าคาดเอว กระเป๋าใส่โทรศัพท์ขับมอไซค์ ก็คงจะถูกใจพ่อใหญ่เนาะจ้า เดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อใหญ่ ตัวนี้ไว้พ่อใหญ่ใส่ยามขับรถเนาะจ้า แล้วก็จะมีกระเป๋าใช้สำหรับ อันนี้น้องเพ็ญแยกเซตไว้แล้วเนาะจ้า กระเป๋าใบนี้นี่ ก็มีมาให้สองใบนะคะ มีสีนี้กับสีนี้ หลังบ้านเลือกสีนี้ เอาไว้ใช้ ไว้ใส่ของใช้เวลาเดินทางเนาะพี่ๆเนาะ ใส่ของกระจุกกระจิก แล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์จ้ะพี่ๆ หลังบ้านแกะเบิ่งแล้ว ก็แกะ ก็เอาคืนน่าจะบ่คือเก่าเนาะจ้ะ ตอนแกะใช้กับตอนแกะอาจจะไม่เหมือนเดิม นี่ค่ะ สีสวยมากๆพี่ๆ น้องเพ็ญสิมีเงินใส่บ่ล่ะจ้ะพี่อ้อย <laughs> สวยจริงๆค่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่ๆ กระเป๋ามาแล้วเงินคงจะตามมาเนาะค่ะ เงินจ๋า เงินกระเป๋ามาแล้วนะ เงินอยู่ไหนรีบมานะ <laughs> โอ้ย พี่อ้อยก็ส่งมาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ย้านน้องเพ็ญบ่มีใช้ ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่อ้อยมากๆนะคะ น้องเพ็ญจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ น้ำใจของพี่ เล็บกระดำดำ พี่ๆจ้า ไปเอาปลาขอนมา ว่าเป็นไดเหี่ยเอาโลด ได้แล้วมันก็ไม่เหมือนเดิม เวลาปิด สั้นแล้วเนาะ บ่คือเก่าดอกจ้ะพี่ๆ ค่ะ น้องเพ็ญเลือกใบนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าถุงนะคะพี่ๆจ้า ผ้าถุง เรียกผ้าปาเต๊ะบ่คะ อันนี้ของอาทนายนงนะคะ น้องเพ็ญก็จะไปฝากอา ตัวนี้ของน้องเพ็ญ หลังบ้านแกะดูแล้วนะพี่ๆสวยมาก ผ้านุ่มมากเลยผ้าตัวนี้ น้องเพ่นสีใส่ถ่ายคลิปเลยจ้ะ มีสีดำกับสีน้ำตาลลายสวยๆพี่ๆกราบขอบคุณพี่อ้อยจ้าของน้องเพ่นได้รับแล้วนะจ้า ขอบคุณในน้ำใจที่พี่มีให้จ้า